หมูหันและไอศครีม ฟิเดล คาสโตร จอมเผด็จการแห่งคิวบา เป็นชายที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และได้รับการเอาใจใส่จากพ่อครัวของเขา เชฟที่ชื่อ ฟอเรส กล่าวว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม เขาคือทั้งชีวิตของผม การได้รับคำชมจากท่านประธานนั้นไม่จำเป็นเลย เพียงแค่เห็นเขานั่งกินข้าวเงียบๆ ก็เพียงพอแล้วสำหรับ ฟอเรส เพราะนั่นหมายความว่าอาหารของเขาอร่อย และเมนูโปรดปรานเป็นพิเศษของท่านประธานก็คือหมูหัน ต้องใช้ลูกหมูที่ยังไม่หย่านม และเป็นลูกหมูที่กินแต่นมแม่เท่านั้น ไม่กินอาหารอื่นมาก่อน ซากหมูไว้ในซอสน้ำปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอก ผักชีฝรั่งสับ กระเทียมบด และเดมิสกระซอส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นย่างเนื้อในกระทะเหล็กเป็นเวลา สอง ชั่วโมง โดยย่างที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสก่อน จากนั้นย่างที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นราดด้วยน้ำมันหมูเพื่อให้หนังกรอบ เสิร์ฟพร้อมกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยสุก แต่เขาก็มีนิสัยแปลกๆได้เช่นกัน แม้ว่าลูกหมูหันจะยังเป็นอาหารโปรดของเขา แต่เขาก็ยังหลงไหลในไอศครีม และสามารถกินไอศครีมได้มากถึง ยี่สิบ ลูกต่อวัน คาสโตรชื่นชอบขนมหวานรวมทั้งมิลค์เชคและไอศครีม ตามที่ระบุไว้ในหนังสือ A Personal Portrait of Fidel ของกาเบรียล กาเซีย มาเกส ความชื่นชอบไอศครีมของผู้นำเผด็จการคนนี้เกือบทำให้เขาถูกลอบสังหาร เมื่อเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ พยายามจะใส่ยาพิษลงในมิลค์เชคของเขาในปี หนึ่งเก้าหกสาม นอกจากนี้ความหลงใหลในของหวานของคาสโตรยังมีมากจนถึงขนาดที่เขาได้สั่งให้สร้างร้านไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ร้านไอศครีมที่ฮาวาน่าชื่อคอปเพเลียยังคงเปิดให้บริการกับประชาชนชาวคิวบามาจนถึงทุกวันนี้